สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยสามฮานอยจะแยกนอยอ่านอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ตามด้วยนอย VIP จะแนวทางของวันอังคารจ้าวันที่ สิบเอ็ด เดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนมีนาคมจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า เอาก่อนสิไปรับชมแนวทางฮานอยสามฮานอยวันที่สิบเอ็ดเนาะวันอังคารจะมาเบิ่งผลของวันจันทร์กันก่อนจะวันที่สิบจะสำหรับแยกน้อยของเฮาจ้า สำหรับน้อยพิเศษจะเด่นไปที่สามและเก้า ผลจะน้อยรอบแรก น้อยพิเศษ ห้าศูนย์เก้าสองสอง สำหรับพิเศษ แนวทางของเรามาบนเนาะเก้าศูนย์จ้าแนวทางของเรามาตัวกลับ มาตัวเน้นเต็มเต็ม บนศูนย์เก้าจ้าของเรามีตัวกลับเก้าศูนย์มาเน้นเน้นเด่น เก้าหลุดเก้ามาจ้า สองสองโอ้โหมาผ่านไปเนาะ มีสามโซนจ้าสำหรับเลขเบิร์ดเมื่อนี้เนาะศูนย์แยกหน่วยของเราคือสามโซนเบิร์ดมาสองสองหน่วยพิเศษจ้า VIP กับพิเศษโซนสามสาม ไปกันต่อจะสำหรับน้อยรอบปกติจะเด่นไปที่แปดและหก พ้นจ้า เจ็ดหกหนึ่งแปดสองสำหรับหกหนึ่งจับคู่เข่าตรงๆจับปกติบนเน้นผิดตัว เด่นหกวิ่งรูดหกมาสำหรับรางนี่คือแปดสองจับคู่เข่าตรงๆจ้า มาเน้นๆเลยเต็มๆเด่นแปดวิ่งรูดแปดมารอบปกติปังเด้ง บนล่าง สำหรับน้อยรอบ VIP จ้ารอบสุดท้ายเด่นไปที่สามและศูนย์ ผลจะสองสี่ศูนย์หนึ่งแปด สำหรับสี่ศูนย์แนวทางของเรามาตัวกลับจะศูนย์สี่ เน้นผิดตัวเน้นศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองเนาะมาศูนย์สี่เด่นศูนย์หลุดศูนย์มาจ้าเอาโพดโพบักโมบักพร้าวจะยินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซีที่ตามจำมือนี่โอ้โหกรีดลั่นบ้านจะสำหรับสามหาหน่วยของเฮาจะโอ้โหมาเด้อกวนเอ่ย มาเต็มเต็มเลยเนาะสามห้าหน่วยเต็มเต็มจะสำหรับหน่วยปกติเด้งบนล่างจ้าอือหือโพดโพบักโมบักป่าพาวเนาะจากปังข้างอีหลี ยินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามละกันเนาะสำหรับวันที่สิบเอ็ดมื้อนี้ก็ตามลุ้นกันต่อจ้า สำหรับฮานอยนี่แอดจอยลงให้สองสูตรเนาะส่วนมัดรวมเมื่อวานถือว่าพลาดไปเนาะ สำหรับมัดรวมของเราก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจะมัดรวมนี่ถือว่ามาได้แบบ ต่อเนื่องอยู่เนาะเมื่อวานนี่เพิ่งพลาดไปมือหนึ่งเนาะจะสำหรับมัดรวมของเราแต่ว่าแยกน้อยของเราถือว่าปังเนาะจ้ะ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนช่องก็คือตามนี่เลยเนาะอันนี้คือเลขรหัสลับเนาะจ้ะกะขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี แต่ละคนแต่ละท่านเนาะจ้ะอันนี้คือบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะบางเทื่อบางครั้งกับพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนหลายท่านก็ขอมาเนาะจ้ะถ้าอยากสนับสนุนช่องอยากสนับสนุนแอดจอยก็คือตามนี่เลยเนาะจ้ะแต่ขอบอกไว้ก่อนเนาะจ้ะอันนี้คือแอดจอยก็บ่ได้บังคับเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจละกันเนาะจ้ะ สำหรับฮานอยของเราตามรุ่นกันต่อจ้าน้อยพิเศษจ้ะวันนี้เลขเด่น มือนี้ขอมาปังๆอีกละกันเนาะ เมื่อวานนี่กรีดลั่นบ้านเลย ห้าและสี่ แต่ละน้อยแต่ละรอบของเราจะใช้วิ่งใช้รูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะจ้ะ จับคู่ เด่นสี่จะจับคู่มี สี่ห้า สี่หก โอ้โห อ่ะสี่เจ็ดจ้ะนี่คือสี่เจ็ดเนาะสี่แปด น้อยรอบปกติจะเด่นไปที่ แปดและหก จับคู่แปดจ้า หกหนึ่ง สำหรับน้อยรอบสุดท้าย วี ไอ พี จะเด่นไปที่สองและสองและสี่อ่ะเมื่อนี่สี่โซนจะสำหรับแยกน้อยของเรา สี่แปดคู่สุดท้ายคือสี่เก้าจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเด่นกันก่อนเนาะสำหรับสามห้าน้อยของเฮาจ้ะ น้อยรอบ วี ไอ พี จ้ะวันนี้ขอเน้นไปที่สี่แปดและสี่เก้า สองหกสองห้าจ้ะ หกศูนย์หกหนึ่ง แปดสาม แปดศูนย์ สี่หกสี่เจ็ด ห้าแปด ตามด้วยห้า ห้าหก สำหรับแนวทางฮานอยของเฮาสามฮานอยแยกน้อยแยกรอบมื้อนี้คือตามนี้เลยจ้า มักตัวใดชอบตัวใดกะ จดไว้แคปไว้เนาะจะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะถ้าบ่มีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆจะฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อไปเนาะจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดถ้าเกิดว่าบ่มักแยกน้อยก็คือแอดจอยมีหมัดรวมให้รับชมเนาะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า